สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ A Brief Situation of Mankind รายการที่จะมาเล่าเหตุการณ์สำคัญรอบโลกในปัจจุบัน ให้ทุกท่านได้ฟังกันในแบบฉบับหลักสูตรเร่งรัด เข้าใจง่าย และฟังเพลินค่ะ
A Brief Situation of Mankind.
episode ที่แล้ว เราได้ฟังสถานการณ์ปัจจุบันในสงคราม ระหว่างรัสเซียและยูเครน ที่ยังคงร้อนระอุ และเหตุการณ์ความรุนแรงยังคงมีท่าทีที่จะตึงเครียดต่อไป รวมถึงอาวุธที่แต่ละประเทศใช้ในการทำสงคราม ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ หรืออาวุธทางเศรษฐกิจ ทั้งการที่สหรัฐคว่ำบาตรรัสเซีย สั่งให้ร้านค้าแบรนด์ต่างๆถอนธุรกิจออกจากประเทศ หรือการที่ตัดรัสเซียออกจากเครือข่ายสวิฟต์เครือข่ายธนาคารระหว่างประเทศ ใน episode นี้เราจะมาดูกันค่ะ ว่าเหตุการณ์เหล่านี้ส่งผลกระทบอย่างไรถึงเศรษฐกิจโลก และเศรษฐกิจของประเทศไทย ในซีรีส์ชุด สงครามรัสเซียยูเครน เริ่มต้นยังไง และจะสิ้นสุดตรงไหน
A Brief Situation of Russia and Ukraine, where it started and how it's gonna end.
จากที่เล่าไปนะคะ เรื่องอาวุธต่างๆที่แต่ละประเทศได้ใช้กัน เราจะเห็นได้เลยว่านอกจากรัสเซียและยูเครนสองประเทศหลักซึ่งมีประเด็นกันอยู่เนี่ย ประเทศอื่นๆไม่ได้ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ในการทำสงครามเลย พวกเขาเน้นใช้อาวุธทางเศรษฐกิจในการทำสงครามกันมากกว่า เช่น การคว่ำบาตรหรือการตัดรัสเซียออกจากเครือข่ายทางการเงินต่างๆ ต้องบอกว่าสถานการณ์ทางการเงินทั่วโลกตอนนี้ อยู่ในช่วงซบเซามาก ไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอง ที่เพิ่งกระทบหนักมาจาก Brexit หรือสหรัฐที่เพิ่งมีการเปลี่ยนผ่านของผู้นำไหนจะโอมอนที่ช่วยเสริมทัพให้เศรษฐกิจยิ่งฟื้นฟูขึ้นมายากเข้าไปใหญ่ ด้วยแบบนี้รัสเซียถึงรีบคว้าโอกาสในการบุกยึดยูเครนทันที ประเทศอื่นๆ ทั้งยุโรปและสหรัฐเห็นแบบนั้น เลยใช้วิธีการกดดันรัสเซีย ผ่านอาวุธทางเศรษฐกิจที่พวกเขาถนัดนัก นั่นก็คือการคว่ำบาตรแบนสินค้าทุกประเภทจากรัสเซีย รวมถึงการให้สินค้าแบรนด์ต่างๆของสหรัฐย้ายสาขาออกจากประเทศรัสเซียด้วยเช่นกัน ถามว่าแล้วแบบนี้รัสเซียกลัวหรือเปล่า คำตอบคือไม่เท่าไหร่ เพราะรัสเซียก็กุมอาวุธหนักในมือไว้เช่นกัน เนื่องจากรัสเซียเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ หากเศรษฐกิจของรัสเซียตกต่ำลง แน่นอนเลยว่า ราคาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจะพุ่งสูงขึ้น ส่งผลให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างต่อเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นอน เพราะสินค้าอื่นๆทุกอย่างก็จะพุ่งสูงขึ้นตามราคาของน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร หรือสินค้าอุปโภคบริโภค ยิ่งกว่านั้น อาวุธหนักที่คาดว่ารัสเซียจะสามารถทำได้ คือการประกาศงดขายน้ำมันและก๊าซธรรมชาติให้กับยุโรป ถ้าเป็นแบบนั้น มีแววว่าเศรษฐกิจทั้งโลกอาจพังลงได้เลย กลับมาดูประเทศไทยของเรากันบ้างค่ะ ไทยตอนนี้เผชิญกับภาวะเงินเฟ้อ หรือการที่สินค้าทุกอย่างในประเทศเนี่ยมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ และถ้าในภาพใหญ่แล้ว ประเทศไทยมีการนำเข้าเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติจำนวนเยอะมาก ถ้าราคาสูงขึ้นจริง จะกระทบเศรษฐกิจโดยรวมทั้งการผลิตสินค้า การนำเข้า และการส่งออกต่อภาพรวมทั้งประเทศ และการที่ราคาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติสูงขึ้นทั่วโลก อาจส่งผลถึงเศรษฐกิจไทยในอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นไปอีก แบบนี้สิ่งของทุกอย่างอาจราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะเมื่อสินค้าทุกอย่างราคาสูงขึ้น แต่รายได้ของผู้คนเท่าเดิม แบบนี้อาจส่งผลกระทบให้เกิดการใช้เงินที่ไม่พอ หรือคนมีรายได้มีเงินที่ไม่พอใช้ แบบนี้จะไม่เป็นการดีอย่างแน่นอนต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศไทยค่ะ ในด้านธุรกิจระหว่างไทยและรัสเซียก็อาจส่งผลกระทบได้ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การคว่ำบาตรจากทั่วโลกต่อรัสเซียทำให้เกิดผลกระทบต่อการนำเข้าและส่งออกระหว่างไทยและรัสเซีย เนื่องจากต้นทุนต่างๆจะต้องแพงขึ้น ราคาสินค้าก็ปรับให้สูงขึ้นตามต้นทุนอย่างแน่นอน และนักวิชาการยังบอกอีกว่า ถ้าการคว่ำบาตรขยายขอบเขตสูงขึ้น ไปสู่การห้ามไม่ให้บริษัทต่างๆทั่วโลกทำธุรกิจร่วมกับรัสเซีย แบบนั้นแล้ว บริษัทหลายๆบริษัทของไทยที่เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ก็ต้องหยุดการนำเข้าและส่งออก ส่งผลให้เศรษฐกิจของไทยได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้จะมีทางแก้ปัญหาคือ การที่เราสามารถหาคู่ค้าธุรกิจใหม่ หรือประเทศที่ 3 ให้เป็นตัวกลางได้ แต่แน่นอนว่าต้นทุนย่อมสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และการทำธุรกิจแบบนี้คงไม่เป็นผลดีกับบริษัทและเศรษฐกิจโดยภาพรวมของประเทศแน่นอนค่ะ ในปัจจุบันธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่ได้มีท่าทีกังวลกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น เนื่องจากยังไม่เกินขอบเขตที่ได้กำหนดไว้ของปีนี้ค่ะ แต่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ อย่างสำหรับการรับมือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตจากสิ่งต่าง ๆ ที่ได้กล่าวมาแล้ว เช่น การเพิ่มอัตราดอกเบี้ยธนาคาร แต่ถึงอย่างนั้น นักเศรษฐศาสตร์และนักวิชาการหลายท่าน ก็ยังมองว่าวิธีการนี้ไม่สามารถที่จะรับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นได้อย่างเพียงพอ เนื่องจากอาจมีผลกระทบขนาดใหญ่ที่แค่การเพิ่มอัตราดอกเบี้ยไม่สามารถช่วยได้ และได้ออกมาเตือนนะคะ ว่าให้ประชาชนเตรียมตัวรับมือไว้ให้ดี ทั้งในด้านการงาน วางแผนการใช้เงิน และวางแผนธุรกิจ จากผลกระทบทั้งหมดนี้ แบบนี้แล้วพวกเราคงต้องจับตามองกันนะคะ ว่ามาตรการหรืออาวุธที่ทั้งสองฝั่งจะหยิบยกมาสู้กันต่อไปในอนาคตจะเป็นอะไร แล้วจะส่งผลกระทบกับไทยและเศรษฐกิจโลกเพิ่มมากขึ้นแค่ไหน พร้อมต้องเฝ้าระวังเศรษฐกิจของไทยด้วยเช่นกัน ใน episode ต่อไป เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปดูกันค่ะ ว่าทิศทางของสงครามเหล่านี้จะเป็นอย่างไรต่อไป มีท่าทีว่าจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน แล้วหลังจากนี้ผลกระทบของสงครามที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรต่อไป
A Brief Situation of Mankind.